มาร์ค มาร์เกซเล่าติดตลกระหว่างแถลงข่าวหลังจบการแข่งขัน มันเหมือนสวนน้ำเลยครับ ผมไถลไปเรื่อยๆ จนเห็นกำแพง แต่ก็รู้ว่ามันนิ่ม มาร์เกซชนเข้ากับกำแพงโฟมที่ใช้กั้นโค้งเพื่อชะลอความเร็วของนักแข่ง แต่เขาก็ยังยืนยันว่าไม่ได้รู้สึกกลัวเลยแม้แต่น้อย พอชนปุ๊บคุณก็ต้องแข็งแกร่งเข้าไว้ มาร์เกซกล่าว หลังจากล้มมันไม่ใช่ช่วงเวลาที่น่ากลัวอะไรหรอกครับ คุณรู้อยู่ว่าสุดท้ายมันก็จะหยุด เขายังเสริมอีกว่ารถของเขายังสามารถไปต่อได้ มีแค่บังลมด้านหน้าที่มีปัญหา โชคดีสองชั้นจากธงแดง มาร์เกซยอมรับว่าเขาเป็นนักบิดที่โชคดีที่สุดในวันนั้นที่ Silverstone เพราะหลังจากที่เขาล้มธงแดงก็ถูกโบกสะบัดเนื่องจากน้ำมันจากรถของฟรังโก โมบิเดลี่รั่วไหลทำให้การแข่งขันต้องหยุดและเริ่มใหม่ทั้งหมด การที่ธงแดงขึ้นก่อนจะจบรอบที่สามทำให้การแข่งขันถูกรีสตาร์ทใหม่ และมาร์เกซก็สามารถกลับมาลงแข่งได้อีกครั้ง แม้จะเพิ่งล้มไปก่อนหน้านี้ ความรู้สึกที่หายนะในการแข่งขันรอบสอง อย่างไรก็ตามถึงแม้จะได้ขึ้นโพเดียมในท้ายที่สุดแต่มาร์เกซก็ยอมรับว่าความรู้สึกในการแข่งขันรอบสองนั้นมันหายนะสุดๆ ผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเราถึงเปลี่ยนยางในการแข่งขันรอบที่สอง เขากล่าว ความรู้สึกในการแข่งขันรอบที่สองมันแย่มากจริงๆครับ